อ่าครับพูดถึงชัยชนะวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้าง
ครับก็จริงๆต้องยอมรับว่าเป็นเป็นชัยชนะที่ล้ำค่านะครับเป็นเกมที่ยากลำบากเกมหนึ่งนะครับเราต้องยอมรับว่าสมุทรปราการเขาเป็นทีมที่ดีนะครับแล้วเราสามารถมาชนะได้เราก็ ก็ดีใจนะครับเราสามารถทำได้ในแต่ละแมตช์ตอนนี้เราโฟกัสเป็นแมตช์ต่อแมตช์ก็ต้องต้องชื่นชมน้องๆนะครับที่มีความอดทนนะแล้วก็ทำได้นะครับสามารถเก็บสามแต้มได้ครับ
ต่างชาติวันนี้เป็นไงครับพี่
ครับก็จริงๆในตอนนี้เรื่องของความมั่นใจของนักเตะต่างชาติเราสามคนข้างหน้าผมว่าเขาค่อนข้างค่อนข้างโอเคแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการร่วมเล่นของเขาระหว่างสามคนเนี่ยซึ่งค่อนข้างผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะในเรื่องของ individual ของเขาเนี่ยสถานการณ์หนึ่งหนึ่งเขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แล้วก็ประกอบกับมีการเล่นร่วมกันนะเราประกอบกับตอนนี้ ที่ คนไทยที่ สามารถที่จะมาให้บอลหรือผ่านบอลไปถึงเขาได้นะผมว่ามันทำให้ เกมเกมประสิทธิภาพในเกมรุกเราค่อนข้างดีนะแต่ในทางกลับกันในวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่เราเสียประตูค่อนข้างเยอะ นะในในสามเกมซึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นโจทย์หนึ่งที่เราต้องกลับไปแก้ไขนะครับซึ่งในเกมแต่ละเกมที่เหลือตอนนี้เราพยายามโฟกัสไปแต่ละเกมนะครับก็พยายามจะทำในแต่ละเกมให้ให้ได้ตามเป้า
จาก สถานการณ์จากทุกนัดที่เหลือครับพี่มองโอกาสว่าเรามีโอกาสที่จะขึ้นมาจากรางวัล
ก็ถ้าณตอนนี้เราเราหวังไหมเราก็ต้องหวังอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมันมันมีโอกาสแล้วนะครับแต่ถามว่าเราก็พยายามจะไม่กดดันกันเองไม่กดดันน้องไม่อะไรพยายามจะทำทุกอย่างให้มัน มันอ่าสบายๆนะครับเราก็ให้เขา อ่าเน้นในแต่ละเกมนะอย่าไปมองเรื่องของอะไรแล้วแต่เพราะตอนนี้ผมเข้าใจว่าทุกคนทั้งแฟนบอลทั้งอ่าตัวพวกเราเองนะผู้บริหารก็ อ่ามีเป้าหมายที่ต้องการที่จะจะไปตรงจุดนั้นแล้วนะครับแต่เพียงว่าณวันนี้ เราต้องก้าวก้าวข้ามไปให้ได้ในในในความกดดันที่มันมีรอบข้างนะแล้วก็ในแต่ละเกมซึ่งในแต่ละเกมก็มีแต่คนเขาต้องการที่จะชนะเราอยู่แล้วนะอันนั้นมันเป็นเกมโจทย์ที่ยากอยู่แล้วแต่เราจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จได้ก็ต้องร่วมมือกันนะทุกคนทั้งนักฟุตบอลทั้งสตาฟโค้ชแล้วก็ทั้งทีมผู้บริหารก็ให้กำลังใจพวกเรานะครับก็พยายามทำให้พวกเราพร้อมที่สุดที่จะแข่งในแต่ละนัดก็ก็ก็เป็นอันดีครับถ้าเราสามารถจะทำได้ตามเป้าคือขึ้นชั้นไปสู่ที่ที่หนึ่งให้ได้ ครับขอบคุณครับ